Yeah. I heard Poppy outside, and he got the double R drop it outside. Check the weather and it's getting real oppy outside. I'ma drop it then hey, drop it like some mother type of that can look me in the eyes. I despise when I see you better put that pride to the side. Many times, plenty times, I survive. Beef is live. Spoiler alert, this yeah. Guys
Keep blickies, and you know the sticky. My finger itchy, like the lead hickeys. Your shooter's iffy. A street punk can never diss me. I come straight up out the six and we don't spell sixes.
I with her, and with her, and her. I hit up her, tell her do the earth, for sure. Voodoo curse, got 'em while I flew the Turks. Know the dogs had to hit 'em where we knew it hurt.
Yes, can we start?
That's all I'm on.
Yo.
กด
That's
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ได้สดใช่ไหม
First service.
ครับที่กำลังชมอยู่นี้เป็นการแข่งขันกีฬาเทคบอลชายหาดนะครับ
Out.
จัดเป็นครั้งแรกในของเอเชียดีกว่านะครับ
Second service.
เรียกว่ารายการ สองพันยี่สิบห้า Beach Teqball International Cup นะครับวานหนิงนะครับ อยู่ที่
Act four.
เมืองไห่หนานนะครับ
Rolling.
ประเทศจีนนะครับ ที่กำลังชมอยู่นี้ อุเทนกู้เขียวเสื้อสีชุดสีส้มนะครับ พบกับทีมมาเลเซียนะครับในเสื้อสีแดงกำลังเริ่มทำการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับ
There's like eighty of us now. That's
เป็นการแข่งขันแมตช์แรกของทั้งสองทีมนะครับ อยู่ในกลุ่ม C นะครับที่กำลังแข่งขันอยู่นี้ มาเลเซียลูกนี้พยายามแก้ไขให้ลงโต๊ะ แต่ว่าไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มของอุเทนกู้เขียว หรือว่าอาร์ตท่าเรือนะครับขึ้นนำเป็นหนึ่งต่อศูนย์ในการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับ
First service.
สำหรับการแข่งขันครั้งนี้วันนี้เป็นการแข่งขันวันแรกนะครับ วันที่
Out.
สิบ
Second service.
ตุลาคมนะครับ แก้ไขด้วยลูกสองด้วยลูกหัว
Illegal attack.
ลูกนี้ illegal attack นะถือว่าเล่นลูกล้ำแดนนะครับ เป็นแต้มของอุเทนคู่เขียวจากประเทศไทยขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์ ก็แข่งที่ริมชายหาดเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลมค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็แดดค่อนข้างที่จะจัดนะครับ ก็ ใครที่สนใจ กีฬาเทคบอลอีก อีเวนต์หนึ่งก็คือเทคบอลชายหาดนะครับ ก็ ลองศึกษาดูนะครับ ก็จะเล่นเหมือนเทคบอล indoor ทุกอย่างนะครับแต่แต่ว่าจะ ทำการแข่งขันที่ ชายหาดนะครับ ซึ่งเป็น outdoor แล้วก็เล่นบนทรายนะครับ สำหรับนักกีฬาทั้งสองชาติที่กำลังชมอยู่นี้ไทยและมาเลเซียไม่ใส่รองเท้านะครับ แต่สำหรับ หลายๆชาติ ก็ โดยเฉพาะญี่ปุ่นก็ยังใส่รองเท้าเล่นนะครับ สำหรับทีมไทยถอดรองเท้าเล่นเปิดขวาชงซ้ายแก้ไขด้วยหลังเท้ากลับไปมาเลเซียแก้ไขกลับมาไม่ได้เป็นทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสี่ต่อศูนย์ ครบสี่คะแนนจะกลับไปที่มาเลเซียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ สำหรับกีฬาเทคบอลจะใครที่ติดตามดูใน indoor นะครับก็จะ แข่งเหมือนกันหมดทุกอย่าง นะครับสำหรับ กีฬาเทคบอลเพียงแต่ว่าครั้งนี้เป็น ลักษณะเหมือนกับการสาธิตเทคบอล beach นะครับ ซึ่ง กีฬาเอเชียนบีชนะครับมหกรรมเอเชียนบีช ปีหน้าประมาณเดือนเมษายนนะครับก็จะมีการแข่งขันเอเชียนบีชที่จีนนะครับซึ่งจะเป็นเจ้าภาพนะครับ สำหรับครั้งนี้จีนก็ถือว่าชิมลางนะครับ ในการ โอ้โหยังเสิร์ฟลูกสองไม่ดีนะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นหกต่อศูนย์นะครับ ผ่านมาครึ่งทางของเซตที่หนึ่ง มาเลเซียยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟอยู่เสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตนะครับ เสิร์ฟลูกที่สองต้องแก้ไขต้องเป็นลูกเข่าหรือว่าลูกหัวนะครับแก้ไขด้วยลูกเข่ามาอูเทนเปิดขวาแล้วก็ โอ้โหลูกนี้ปาดถูกขอบโต๊ะนะครับผู้ตัดสินบอกว่าเป็น eight ball นะครับ ก็ eight ball ก็หมายถึงว่า ลูกถูกขอบโต๊ะแล้วเปลี่ยนทิศทางนะครับ ก็ถือว่าต้องเล่นใหม่ในแต้มนี้ มาเลเซียเสิร์ฟด้วยลูกหัวไม่ไม่ผ่านเน็ตนะครับเสิร์ฟครั้งลูกสองด้วยลูกเข่าอุเทนกู้เขียวเปิดขวาชงเข่าแล้วก็แตะด้วยหยอด โอ้มาเลเซียลูกนี้ ลูกที่สองล้ำแดนมาไม่เล่นนะจริงๆแล้วการเล่นเทคบอลถ้าลูกสองล้ำมาล้ำแดนมาแล้วเราสามารถดึงกลับไปเล่นในแดนของตัวเองได้นะครับสำหรับกีฬาเทคบอล โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีอุเทนกู้เขียวเปิดหลังเท้าไม่ขึ้นนะครับ แต้มของมาเลเซียตามมาอยู่ที่หนึ่งต่อเจ็ด เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะที่กำลังชมอยู่นี้ การแข่งขันก็จะแข่งสองในสามเซตนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟลูกหนึ่งออกนะครับ โอ้โหลูกสอง แต่เป็น double fault นะครับเสิร์ฟลูกสองไม่ ผ่านเน็ต เป็นแต้มของมาเลเซียตามอยู่ที่สองต่อเจ็ด เป็นเกมเสิร์ฟของอุเทนกู้เขียวนั้นนำอยู่ที่เจ็ดต่อสองลูกนี้เสิร์ฟดี โอ้พยายามจะแก้ไขแต่ลูกไม่ลงโต๊ะนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่ control ลูกยากนะสำหรับการเล่นเทคบอลชายหาด เนื่องจากว่าหนึ่งไม่ใส่รองเท้าแล้วสองต้องเล่นบนทรายด้วยนะครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟออกนิดหนึ่งนะครับ ยังได้เสิร์ฟในลูกที่สอง ตอนนี้แต้มทีมชาติไทยนำอยู่ที่แปดต่อสองอุเทนกู้เขียวนะครับหรือว่าอาร์ตท่าเรือนะครับ เสิร์ฟลูกที่สองแก้ไขด้วยลูกหัวลูกนี้ โอ้โหเป็นลูกออกเลยนะครับเป็น double fault เป็นแต้มของ มาเลเซียตามมาอยู่ที่สามต่อแปด เกมเสิร์ฟ แต้มสุดท้ายของชุดนี้อุเทนกู้เขียวเสิร์ฟดีนะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยโอ้โหถ้าเสิร์ฟ หรือว่าการเล่นถ้าลงโต๊ะบ่อยๆโอ้โหก็ถือว่ามีโอกาส ทำคะแนนได้สูงนะครับเนื่องจากว่าคู่ต่อสู้ไม่มีรองทั้งรองเท้าและเล่นบนทรายนะครับแม้กระทั่งถ้ามาเลเซียเขาเสิร์ฟชัวร์ๆแล้วก็ มีปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะเราไม่ได้ใส่รองเท้าแต่อุเทนกู้เขียวลูกนี้ลากไปแล้วก็ปาด โอ้โหเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสิบต่อสาม เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับเป็นการแข่งขันในแมตช์แรกของทั้งสองทีม สามต่อสิบโอ้โหเห็นไหมครับเปิดมาอุเทนกู้เขียวลูกนี้โมงแก้ไขแต่ลูกเลยโต๊ะไปเป็นแต้มของมาเลเซียตามอยู่ที่สี่ต่อสิบ โอ้เสิร์ฟลูกหัวมาอุเทนกู้เขียวลูกนี้ใช้หัวแก้ไขกลับไปมาเลเซียลูกนี้ใช้ลูกไหลกลับมาเป็นโอกาสของอุเทนกู้เขียวใช้ลูกเข่าแก้ไขกลับไปมาเลเซียพยายามจะแก้ไขแต่ว่าลูกสองจับไม่ดีนะครับเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสิบเอ็ดต่อสี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหหนานนะครับ อยู่ที่ชายหาด หวานนิ่งนะครับก็ลูกนี้ลูกแรกเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตนะได้เสิร์ฟแก้ไขในลูกที่สองเสิร์ฟด้วยลูกเข่าเทนคู่เขียวเปิดด้วยแปรขวาแล้วก็เข่าขวาแล้วก็ปาดด้วยขวาลูกนี้ลงโต๊ะมาเลเซียกลับขึ้นมาโอ้โหพยายามจะแก้ไขด้วยลูกหัวแต่ว่าไม่ลงโต๊ะนะครับ จบในเซตที่หนึ่งทีมชาติไทยชนะไปสิบสองต่อสี่ เป็นการแข่งขันใน รอบแรกทั้งสองทีมนะครับ ก็ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เสิร์ฟออกนิดเดียวอ่ะ ลองถอยยาวนิดหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับมันเลยมันเป็นเนินอย่างเงี้ยพี่
เนินนะ
ใช่ใช่ฝั่งนั้นต่ำแล้วเลย
อ๋อฝั่งนู้นมันต่ำ
ใช่ฝั่งนั้นต่ำฝั่งนี้สูงมากเลย
เออฝั่งนี้มันสูง
ใช่ฝั่งนี้
ก็ถอยยาวนิดนึงเพราะมันออกนิดเดียว
ได้ได้
ต้องฝึก หัวแรงบ้างเนี่ย ลากเข้าฝั่งซ้ายหัวแรงลองดูว่า เพราะว่ามันน่าจะมีประโยชน์
ใช่ใช่
ส่วนมากเขาจะลากฝั่งขวากันหมดเพราะไม่มีขาซ้ายไงถ้าเราลากฝั่งซ้ายแล้วเล่นหัวแรงดูว่าเขาลากมาอย่างไง
ใช่
แมว ไม่ชนะ เอาไป ชมในเซตที่สองนะครับ เซตที่สองมาเลเซียจะได้เสิร์ฟครับลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับ โอ้ก็เมื่อกี้ก็ได้สอบถามสุเรนกู้เขียวบอกว่าอ๋อฝั่งฝั่งที่ใกล้ๆที่เรากำลังชมเนี่ยนะก็ถือว่าอยู่บนเนินนะครับ ฝั่งนู้นค่อนข้างที่จะอยู่ต่ำเป็นที่ต่ำนะครับ ก็ โอ้เป็น double fault นะครับ เริ่มในเซตที่สอง ได้ขึ้นนำเป็นหนึ่งต่อศูนย์ อย่างเป็นเกมเสิร์ฟของมาเลเซียเสิร์ฟด้วยเท้า โอ้โหลูกนี้ไม่ลงโต๊ะนะครับ เสิร์ฟลูกที่สองของมาเลเซียแก้ไขด้วยลูกหัว ลงโต๊ะ ปาด โอ้ลูกนี้เป็น side ball นะครับ ก็จะต่างกับ edge ball ครับสำหรับ side ball สำหรับลูกที่เห็นเมื่อกี้ก็คือถูกข้างโต๊ะ แล้วก็ลูก ไม่กระเด้ง ขึ้นสูงนะครับ ถูกข้างโต๊ะแล้วก็กระทบลงพื้นนะถือว่าเป็น side ball เสียแต้มนะครับ ก็ ก็ต้อง ตอนนี้ยังเสมออยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่ง ลากมาข้างขวาลูกนี้ โอ้โหปาดดีนะครับสำหรับอุเทนโก้เขียวขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ถนัดเท้าขวาก็จะ ลากเข้าข้างโต๊ะฝั่งขวาค่อนข้างที่จะแม่นนะครับสำหรับอุเทนกู้เขียว โอ้โหเสิร์ฟออกอีกแล้วนะครับสำหรับมาเลเซีย ลูกที่สองเห็นลากไปฝั่งซ้ายของโต๊ะแล้วก็โอ้โหพยายามจะใช้หลังเท้าแต่ว่า ลูกไม่ข้ามนะครับ ค่อนข้างที่อย่างที่บอกนะค่อนข้างที่จะ control ลูกยากนะครับ ไม่มีรองเท้าแล้วอยู่ในทรายด้วยนะครับ ลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับสำหรับอุเทนกู้เขียวแต้มขึ้นนำเป็นสามต่อสอง เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะครับที่กำลังชมอยู่นี่เป็นการแข่งขันแมตช์แรกของทั้งสองทีมนะครับ ลูกที่สองอุเทนเลือกที่จะใช้ลูกหัวนะครับ ผู้ตัดสินบอกว่าถูกเน็ตนะครับ เป็น double fault นะครับคะแนนตอนนี้อยู่ที่สามเท่ากัน เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟดี เป็นแต้มของอุเทนกู้เขียวขึ้นนำเป็นสี่ต่อสาม ในเซตที่หนึ่งเราชนะไปก่อนนะครับ สิบสองต่อสี่โอ้ยังเสิร์ฟดีมาเลเซียยังแก้ไขด้วยลูกหัวลูกอกนะครับแต่ว่าอุเทนกู้เขียวลากมาฝั่งขวาของโต๊ะลูกนี้ ปาด แก้ไขด้วยลูกหัวกลับมาเราก็ลูกหัวกลับไป มาเลเซียโอ้โหพยายามจะ โอ้โหแก้เป็นลูกเป็ดเอ็ดบอลนะครับถูกขอบโต๊ะนะครับ ถ้าเป็นเอ็ดบอลในการตีโต๊ะต้องเสิร์ฟใหม่ทุกครั้งเสมอไปนะครับสำหรับกีฬาเทคบอลคะแนนนำอยู่ที่สี่ต่อสามลูกนี้เสิร์ฟดีดูว่ามาเลเซียจะแก้ไขด้วยลูกโอ้โห แต่แก้ไขไม่ลงโต๊ะ เป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นห้าต่อสาม ครบสี่คะแนนจะกลับมาที่มาเลเซียจะได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟลูกแรกด้วยหัวถูกเน็ตนะครับ ได้เสิร์ฟ ในลูกที่สองนะครับ ลูกที่สองแก้ไขด้วยลูกเข่าอุเทนคู่เขียวลากมาฝั่งขวาของโต๊ะโอ้โหปาดลงโต๊ะพอดีนะครับลูกนี้ เราลงปลายโต๊ะค่อนข้างที่จะรับยากนะครับอืม ก็ถือว่าเป็นลูกถนัดของอุเทนกู้เขียวนะครับ สำหรับทีมชาติไทยส่งการแข่งขันครั้งนี้ที่ถือว่าเป็นปรี เอเชียนบีชดีกว่านะครับส่งมา พักพงเดชเจริญแล้วก็อุเทนกู้เขียวนะที่ ลูกนี้ยืนเตะโอ้โหมาเลเซีย ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อสาม ยังเป็นเกมเสิร์ฟของมาเลเซียลูกนี้เสิร์ฟด้วยเข่า เทนลากมาฝั่งขวาของโต๊ะแล้วก็ปาดด้วยขวามาเลเซียจับลูกหนึ่งไม่ดีนะครับ เป็นแต้มที่ชาติไทยขึ้นมาเป็นแปดต่อสาม เกมเสิร์ฟ แต้มสุดท้ายของชุดนี้มาเลเซียเสิร์ฟด้วยลูกหัวโอ้โหไม่ลงโต๊ะนะครับ เราแก้ไขได้ลูกที่สอง แก้ไขด้วยลูกเข่าอุเทนกู้เขียวลากไปฝั่งซ้ายของโต๊ะแล้วก็ใช้ปาดซ้ายลงมา ดู แก้ไขด้วยลูกหัวเป็นโอกาสของอุเทนกู้เขียวมาทางขวา มาเลเซียลูกนี้พยายามจะยืนเตะนะครับแต่ว่าไม่ลงโต๊ะนะครับ โอ้ เป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นเก้าต่อสามกลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟนะครับอุเทนกู้เขียวนะครับ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้จะแข่งวันที่สิบสองเป็นวันสุดท้ายนะครับโอ้โหเสิร์ฟดีมาเลเซียลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ยืนเตะไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่าแต่ว่าลงโต๊ะได้ดีนะครับเป็นแต้มของมาเลเซียตามมาอยู่ที่สี่ต่อเก้า อย่างเป็นเกมเสิร์ฟของอุเทนกู้เขียวนะครับลูกนี้ เสิร์ฟดีมาเลเซียเปิดเข่าแล้วก็แก้ไขด้วยลูกหัวกลับมา อุเทนกู้เขียวลากไปทางซ้าย ที่มาทางซ้ายของมาเลเซีย โอ้โหพยายามจะเตะขวาแต่ว่าโอ้โหเล่นในทรายจะพลิกตัวค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับกีฬาเทคบอลบนชายหาดครับ คะแนนนำอยู่ที่สิบต่อสี่เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะครับที่กำลังชมอยู่นี้อุเทนกู้เขียวเสิร์ฟโอ้โหลงปลายโอ้โหฉลับปุ๊บ ลูกก็เสิร์ฟได้ดีนะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยนำอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสี่ เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะที่กำลังชมอยู่นี้ ผู้ยังเสิร์ฟดีโอ้โหถือว่า เซตนี้อุเทนกู้เขียวสามารถเสิร์ฟได้ดีชนะไปในเซตที่สองก็เป็นสิบสองต่อสี่ สรุปผลการแข่งขัน ทีมชาติไทยชนะมาเลเซียไปสองต่อศูนย์เซต ก็เดี๋ยวถ้ามีคู่ไหนเราก็จะบันทึกให้ เอฟ ซี ได้ชมอีกนะครับก็น่าจะเป็นพักพงษ์เดชเจริญอาจจะลงโต๊ะที่สองเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ